มาพี่น้องมาพี่น้องของแซ่บบ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง เพิ่นได้หยังมาเนาะแม่บ้านมื้อนี้มาลุ้นกันเบิ่งแต่ได้ยินข่าวว่า ต้มน่องงัวพี่น้อง ต้มน่องงัวมาแล้วโอ้โหบักไก่สายยังไงพี่น้อง มาพี่น้องนะมากินต้มน่องงัวเฮา เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยคือเก่าได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและวันในประเทศก็ดีสุหมองสุบอลครับเนาะทุกเกียรติสุมุม กลับมาพบมาพอกันคือเก่าแล้วครับเด้อครับบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องบ่าวแดกบ่าวแดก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 มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้กินมาฝากพี่ตัวน้องมันยังพี่น้องว่า น่องงัวพี่น้องต้มน่องงัวไปเปื่อยพี่น้องต้มแต่มื้อเช้านี่ควนห่วยอยู่บ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องโอ้ย ยกขึ้นสูงบ่ได้พี่น้องจะไข่หน่วยไงหน่วยทองกำปั้นพี่น้องไข่บักไข่สามันพี่นะ เห็นบ่ ภาพเอาน้ำเนี่ย มาพี่น้องมามื้อนี้แก้วสมเด้อพี่น้องเด้อแก้วสมเฮา มา ลุยกันเลยเนาะ ว่าสิบ่เติมน้ำยากันมันขาดเขินอย่างไรบ่เนาะพี่น้องขออนุญาตเติมนะพี่น้องเด้อว่าสิบ่เติมดอกมัน เก๋เพิ่นมาตั้งข้าง <laughs> เวทีแล้วเห็นแล้วมันเปรี้ยวปากพี่น้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตถอนก่อนถอนเติมน้ำยาเพราะแกกับใส่เนาะพี่น้องเนาะ ดีคือเก่า สารคามนำบ่ต้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเก็บทองเนาะมาลุยกันเลยเฮา โอ้ มันไก่สาพี่น้อง เดี๋ยวซิมอีกสปึนมันกันนะตัวอย่าง บ้านน้ำก็นัวครับพี่น้อง มาพี่น้องมาหาเขาหาน้ำมากินบ่าวแดกเลยนะครับมื้อนี้ เพื่อพี่น้องครับนี่พี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง มาคากล้วยไปด้วยเบิ่งเนี่ย คักคัก มีใบผักแพรวด้วยพี่น้องเด้อ ใบผักแพรวมาใส่น้ำมันสิได้หอมๆพี่น้องเด้อ ผักแพรวสดๆเนี่ย หอมบักแพ้ว พี่น้อง มองนี่แล้วมันแสบบ่าวแดกมักนี่เด้ปักไก่สะเป็น หากกล้วยมันพี่น้อง มันสิกรุบกรุบ หากกล้วยได้พี่น้องได้เนี่ย ของแท้ของแท้ เดี๋ยวสมเข้ากันขนาดเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินเนี่ยอย่าเพิ่งเป็นหยังได้พี่น้องเด้อให้กินมังกรศาสตร์นี่ฮ้อ สุดยอดก็คือดีละ น้องนี่ละ โอ้ยน้ำหอมขนาดหอมปักแพ้ว ใส่กลัวไปแห้งเสียบครับพี่น้อง บ่แดกบ่เดือมาลืม ปักไก่สามันกินจะกวาดอยู่พี่น้องต้นนุ่ยยังไง ป้าดตัวบนไหนจะละหน่วยจะละลูกบนไหน สำกับปั่นบ่าวแดกเลยพี่น้อง งามคัก พี่น้อง น้องงัวตัวเนี้ย บ่าวแดกเที่ยงนี่พี่น้องเด้อ ขอตัวเขาไปหลายง่ายของ่ายของ่ายของ่าย จังซี่ได้ไหมพี่น้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้มันเลยเคียงยันแต่มันล่ม ถั่วแก้วก็ได้ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อกรุบกรับดีขนาดเด้อพี่น้อง เต็มปากเต็มคำเขากันมาได้พี่น้องเด้อบ่ทันได้กินจะค่ำอยู่นี่เขา เอามาเน้นกินก่อนพี่น้อง มาเน้นกินเลนก่อน พี่น้อง น้องแต่ละน้องเอิ้นไข่ขาสาแต่ละหน่วยไหม โคตรแล้วตัวหน่วยใหญ่ โอ้แซ่บ หอมบักแพ้ว เขาก็จะบ่ได้กินดอกเนาะ บ่ได้อยากไหม พี่น้อง เบิ่งให้พี่น้อง สิจ่งไว้จักตอนกันพี่น้องเด้อไว้แต่หลานสาว ของแซ่บจ่งไว้หน่อยนึง ให้เพิ่นถามหา จักก้อนนึง แต่ว่าเมียบ่กินดอกพี่น้อง หลานสาวอาจจะกิน จักมันเป็นส่วนใดของนั่นเนาะพี่น้องว่าเป็นก้อนๆเนี่ย มันคือหยัง ฮู้จักแต่ว่าบักไข่สา มัน ลาบก็แซ่บๆ นัวไป เสียงฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บน้ำ นัวดีขนาดพี่น้อง หอม เพราะอะไรพี่น้องจงไว้ลูกหลานซะ หลานหามาจากโรงเรียนหาได้กิน ลมมาละ บ่ตกดอกฝนลมมาซื่อลมแรงบ่ฮะ บ่เบิดได้พี่น้องเด้อนี่จงไว้ลูกหลานดอกพี่น้องเด้อหลานสองคนผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งพาเพิ่นมากิน มาจากโรงเรียนเนาะ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมมาได้ก็ขอโทษขออภัยได้เบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อยังสู้กินกระถาเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ